พี่ first นักพากย์ตั่วเฮียครับ วันนี้มี trick มาสอนนะครับสำหรับการใช้เสียงสำหรับผู้ที่ฝึกพากย์เบื้องต้นนะครับผม step ที่หนึ่งครับให้ใช้เสียงปกติของเราเองแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างประโยคนะครับ สวัสดีทาเคชิคุง step ที่สองครับให้ยกระดับเสียงสูงขึ้นมาหนึ่ง step นะครับเป็น สวัสดีทาเคชิคุงสามครับผม ให้เรานั้นกดเสียงต่ำครับผม สวัสดีทาเคชิคุง ในการฝึกพากย์เบื้องต้นนะครับ ให้เราฝึกสามเสียงนี้ให้ชินก่อนนะครับผม เสียงสูง เสียงกลาง และเสียงต่ำครับผม จะลองพากย์นะครับ สวัสดี ผมชื่อทาเคชิคุงครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทาเคชิคุงครับ เสียงต่ำ สวัสดี ผมชื่อทาเคชิคุงครับ เอาละครับ นี่คือ trick นะครับสำหรับผู้ที่ฝึกพากย์เสียงเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการพากย์หนังพากย์การ์ตูนครับผม วันนี้พี่ first นะครับ มาแนะนำนะฮะการพากย์ตัวแก่ครับ พากย์ยังไงให้แก่ ใช้โทนเสียงต่ำครับ สวัสดีเด็กๆสองใช้ความแหบนะฮะเข้าช่วยนะฮะแหบพล่าแหบพล่าเข้าช่วยนะครับ แหบพล่าสามครับ ใช้ลม ใช้ลม ใช้ลมเข้าช่วย เอาสามข้อมารวมกันนะครับ สวัสดีเด็กๆ วันนี้เป็นยังไงบ้าง เออ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาดูนะ แต่ว่าตัวแก่นั้นจำเป็นเหรอครับว่าต้องแหบต่ำและพร่า และลมๆไม่จำเป็นนะครับ แก่แหลมก็มีครับ สวัสดีจ้าเด็กๆ หรือว่าไม่เด็กก็ได้ ขอบคุณมากๆนะที่แวะกันเข้ามาดู เห็นไหมฮะ ก็มีแก่แหลมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องแก่แล้วต้องแหบต่ำพร่าลมๆนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะ ลองไปฝึกกันนะครับผม มีแก่เสียงต่ำกับแก่เสียงแหลมนะฮะ เอาไปแค่สองอย่างก่อนแล้วกันนะฮะ ไปฝึกกันดูนะครับ วันนี้พี่ first จะมาสอนนะฮะเทคนิคในการพากย์ตัวกวนๆแบบนี้แหละครับโคโรนานะคือไวรัสแต่โคตรน่ารักนะคือคุณไง ครับเวลาเราดูหนังนะฮะ เวลาเราเปิดหนังปุ๊บ ถ้าเป็นเสียงตัวดำนะฮะ จะเสียงแบบ Hey yo what's up man เสียงแหลมมาทันทีเลยใช่ไหมครับ วันนี้จะนำ trick ในการพากย์ตัวเหล่านี้มาบอกกันนะครับหนึ่งเล่นเสียงสูงเสียงต่ำนะครับผมมีเสียงเล็กเสียงน้อย hey yeah โอ้โห ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ no นะฮะ no monotone นะครับผม ข้อสองครับผม มีการเน้นคำครับ มีจังหวะหนัก มีจังหวะเบานะฮะ รอเรือมาหลายลำ ลอลิงมาเป็นฝูงนะฮะ พยายามชัดเข้าไว้นะฮะ แต่ละคำชัดกระชับเข้าไว้นะครับผมสามครับ พยายามใช้ความเป็นธรรมชาตินะครับผมเข้าช่วยอาจจะมีเสียงกลั้วหัวเราะ <laughs> วัดดี มี ad-lib นะฮะ มี improvise ด้วยนะครับแบบ อือหืออ่าฮะอือหืออืออ่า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 อะไรประมาณนี้เข้าช่วยด้วยนะฮะ ก็จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาลองพากย์ตัวทะเลนทะเลนแบบนี้ดูนะฮะด้วยน้ำเสียงแบบอ้าวโยหูอาแบบนี้กันดูนะฮะ สวัสดีครับ ผมชื่อจอนนี่นะครับผม บ้านผมอยู่สีลมซอยสี่ผมชอบกินบะหมี่มากๆ เพราะผมเป็นคนเด็ดสระตีครับ ประมาณนี้นะฮะตัวกวนน้ำเสียงกวนนะฮะยังไงไปฝึกฝนกันดูนะครับ เฮ้ยหวัดดีพวกว่าไงวะ บ๊ายบาย